สันวันเกิดครบรอบ 18 ปี Audition นะครับ
อยากให้ Audition อยู่กับทุกคนแบบนี้ไปนานๆนะครับ อยู่ให้เป็นความทรงจำความผูกพันที่ดีกับเราไปนานๆนะครับ
ขออวยพรให้พี่ๆทีมงานและผู้เล่นทุกๆคนมีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้เป็น community ที่สร้างความสนุกตลอดไปนะครับ เย้
ร่วมยินดีแล้วก็ Happy Birthday นะครับ อยู่กันมาตั้งแต่เด็กจนโต ตอนนี้ก็ขอให้ Audition PC เจริญรุ่งเรืองยาวนานโชติช่วงชัชวาลเย้
Happy Anniversary นะคะแบบเต็งขอให้ Audition แล้วก็ทีมงานเจริญเติบโตเอาโค้ดมาขายเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ Audition ก่อนเลยละกันที่ทำให้ฟางได้มารู้จักเพื่อนรู้จักคนใหม่ๆ อยากให้ Audition เปิดไปอีกนานๆเลยเพราะว่ายังมีคนอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันนะคะ
อยากจะอวยพรให้ Audition เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆ แต่จริงๆนั้นน่ะคิดว่าน่าจะอยู่นานแหละเพราะว่าเขาก็อยู่มานานขนาดนี้เลย เกมคุณภาพอย่างเงี้ยมันแบบหาที่อื่นไม่ได้แล้วค่ะ
ครบรอบ 18 ปีนะคะ อายุเท่ากันเลย เกมดีเกมทันสมัยเนาะแนะนำว่าให้มาลองนะคะว่าเกมนี้ของจริงของแท้
วันนี้ก็จะมาขออวยพรให้กับเกม Audition ค่ะก็ครบรอบ 18 ปี 18 ขวบแล้วนะคะ อยู่กับพวกเรามานานมากๆ ก็ขอให้อยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้ Audition เป็นเกมที่สร้าง community ดีๆ สังคมดีๆ แล้วก็พัฒนาต่อไปไม่หยุดยั้งแบบนี้
ขออวยพรให้เกม Audition นะครับ อยู่ด้วยกันกับพวกเราไปนานๆนะครับ
ขอให้มีโหมดใหม่ๆ มีเพลงใหม่ๆ มีกิจกรรมเยอะๆ ครับผม
ขอให้อยู่คู่กับพวกเราคนไทยเนาะ Play Park Audition นะ เต้นให้มันต้องเต้นบน PC เท่านั้นนะจ๊ะ
พบกับความสนุกไม่รู้จบได้ที่ Play Park Audition